เข้าพรรษาสามเดือนเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่ ก็หนีให้พ้นชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคน ก็จะหายจนสุขภาพดีสุขีเอ่ย นี่ จับได้นก นุ่นมันเข้า ซุกอยู่ ใต้ ข้างๆเล้าไก่บ้านนู้น บ้านนู้น พรมแดนกันติดตรงนี้กับเราของเราก็มีสระอยู่มันมาหากินมันทะเลาะกันยังไงเนี่ยมันเข้าไปอยู่ใน นั่นนั่นนั่นเข้าอยู่ตรงนั้นนั่นนั่นนั่นอยู่ตรงนู้น <laughs> มันน่าจะเป็น สวยนี่ลูกตามันแดง เราก็เลยช่วยมันเอาไว้ ก็เดี๋ยวจะให้เขาไปสู่ อยู่ดีๆ บ้านกตัวนี้มันนกอะไรมันหา หายากนะนี่ ก็ปล่อยเขาไป เอาละ ทำไมงั้นเดี๋ยวพวกนกพวก ไม่ใช่เดี๋ยวพวกแมวพวกหมามันจะคบเอาไปกิน เพราะมันเข้าตรงนั้นอ่ะตะกายนั่นนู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 ่น ตรงนี้ก็มีสระมี พวกนก นกไก่น้ำเออนกขาวๆมันก็มาไข่อยู่ตรงนี้เลยนี่ เราก็อนุรักษ์ไว้ เอาเอาอึ่งมาปล่อยตั้งเป็น หลายกิโลนะ ว่างั้นเถอะเนี่ย แต่มีคนใจร้ายมาจับของเราไปเอานะวันนี้เรื่องงามนะยามดีเราช่วยเจ้านะ สวยนี่หางมัน เอานะเอานะ เนี่ยระวังอีกนะ <laughs> บายบาย นู่นก็ไปแล้ว ครับนู่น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 เขาไปติดติดอยู่ตรงนั้น โอ้ยดีที่ไม่โดนหมาโดน แมวอะไรมาเห็นขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับฝากวันนี้เราปล่อยนก ไม่รู้ว่านกอะไร ก็นี่ไง เล้าไก่ของเราก็นี่แหละอยู่ตรงนี้ เมื่อเช้าก็ตัดนี่ว่าจะไปทำ เนี่ยตัดไม้ไผ่ นั่นไม้ไผ่เรา ว่าจะเอาไปทำที่จอดรถกระท่อมไม้ไผ่เราขอบคุณฝากแชร์ฝากกดติดตามเราด้วยนะครับทางช่องเรา ขอให้ท่านจงโชคดีสำหรับท่านที่ดูคลิปนี้แล้วจงโชคดีถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแตนแตนแตนแต่แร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 นปล่อยนกปล่อยกาบ้างชีวิตต้องปล่อยวางบ้างนะจ๊ะ